สวัสดีครับทู FC Eka Channel ทุกท่านครับนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นข่าวสั้นขยันซอยนะครับ ทั้ง Big Six ลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีสเปอร์แมนยูอาร์เซนอลนะฮะยังรวมไปถึงทีมที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างนิวคาสเซิลเอเวอร์ตัน เลสเตอร์ก็มีครับ รวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ยังไงก็ฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เริ่มจากข่าวแรกกันก่อนนะฮะ เริ่มจากทางฝั่งของลิเวอร์พูล เมื่อวานนี้นะครับมีอดีตผู้เคยปลุกปั้นทางเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์ครับ ที่ชื่อว่าไอฟ์ เบอร์เทนนะครับซึ่งเป็นคุณครูคนสำคัญเลยในชีวิตของเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์ ออกมายุ ลูกศิษย์ของตัวเองนะครับว่าอยากจะเห็น ลูกศิษย์เนี่ยได้ไปค้าแข้งที่รั้วแอนฟิลด์นะฮะก็คือสนามเหย้าของลิเวอร์พูลครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวยงเลย และเขาก็มีความต้องการอยากที่จะเห็นเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์เนี่ย ไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่าอีก 1 ปีข้างหน้า 2 ปีข้างหน้าหรือ 3 ปีข้างหน้านะครับ แต่ว่า ในเส้นทางอาชีพของเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์เนี่ยเขาอยากจะเห็นลูกศิษย์คนนี้ สวมเสื้อสีแดงของลิเวอร์พูลครับ และเขาก็เชื่อว่า ถ้าหากลิเวอร์พูลนะครับได้ตัวเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์ไปร่วมทีมเนี่ยบอกเลยนะครับว่ากระฉูดแน่ๆ แนวรุกเนี่ยโอ้โห มันสะเดาเร้าใจสุดๆเลย เพราะเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์จะเป็นกองหน้าที่เข้ามาเติมเต็มความต้องการของลิเวอร์พูลครับเติมเต็มมิติที่มันหลากหลายมากขึ้น จากที่ได้รับจากทางซาโดมาเน่ฟิมิโนซาร่านะครับนั่นคือสิ่งที่อดีตผู้เคยปลุกปั้นของเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์ได้ว่าเอาไว้ ทีนี้มาดูความเป็นจริงครับ ความเป็นจริงเนี่ยโอ้โห ถ้าคุณจะไปเอาตัวเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์เนี่ยบอกเลยนะครับว่า ถ้าเอาตอนนี้นะ คุณต้องจ่ายระดับ 70-80 ล้าน แต่ถ้ารอไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลหน้าเนี่ย ไปซื้อ เพราะว่ามันมีค่าฉีกสัญญาเอาไว้นะครับที่เป็นเงื่อนไขสำคัญ อยู่ประมาณสัก 63 ล้านปอนด์ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แล้วถ้าเป็นตัวเลขตรงนั้นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ ราคาไม่แพงเวอร์ อยู่ระดับกลางๆ แล้วถ้าถามว่าฝีเท้าความสามารถของเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์เนี่ยสมควรไหมที่จะไปดึงตัวมา โอ้โห บอกเลยนะครับว่าไอ้หมอนี่มันสุดๆนะฮะ เป็นกองหน้าดาวรุ่งที่วิเศษมากครับ ครบเครื่องฮะ ตัวใหญ่ใจถึง passion สูงมาก เทคนิคดีทักษะความสามารถเฉพาะตัวดีสุดๆนะครับ คือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คิดถึงสลาตันอิบราฮิโมวิชเอาไว้ครับ คล้ายกันเลย และเจอร์เกนคล็อปเคยแสดงมุมมองในเชิงชื่นชมเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์เอาไว้ด้วยนะครับว่าเป็นนักเตะที่รูปร่างใหญ่ แล้วก็มีความมั่นใจมาก มั่นใจในฝีเท้า มั่นใจในความสามารถของตัวเองครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์ต้องการ ก็คืออนาคตสดใสของทีมนั้นๆ นั่นหมายความว่าต้องเล่นเป็นตัวจริง อย่างสม่ำเสมอ ถ้าเขารู้สึกว่าย้ายไปที่เนี่ยแล้วมันไม่ได้รับความต้องการที่ดีที่สุดของตัวเองเนี่ยเขาก็จะไม่ไปนะครับดังนั้นเมื่อมองถึง ความน่าจะเป็น กับลิเวอร์พูลนะ ก็ ยังมอบในสิ่งที่เออร์ลิง บรอฮาแลนด์ให้ไม่ได้แบบ 100% ก็คือการการันตีเป็นตัวจริงของทีมนะครับ ในตอนนี้นะครับตัวอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวไว้ว่ากัน ขยับมาแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยล่าสุดทางเรือใบสีฟ้าออกมาปฏิเสธข่าวที่บอกว่าบาเยิร์นได้มีการตกลงนะครับในการคว้าตัวเลรอยซาเน่ปีกตัวเก่งของเรือใบสีฟ้าเนี่ยในราคาเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์ ปีกทีมชาติเยอรมันครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางบาเยิร์นมาโดยตลอดครับร่วมๆปีกว่าๆแล้วนะฮะ แล้วล่าสุดเนี่ยทางบิลนะครับเป็นสื่อดังของเยอรมันเนี่ยก็รายงานว่าซาเน่ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางบาเยิร์นไปแล้วแล้วบาเยิร์นก็มั่นใจนะครับว่าพวกเขาจะซื้อซาเน่ในราคาเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์ครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ 35 ล้านปอนด์โอ้โหนี่คนละเรื่องเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนซิตี้เคยตกเป็นข่าวว่าตั้งค่าตัว ซาเน่เอาไว้อยู่ที่ราวๆ130ถึง140นะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามีการตั้งโต๊ะเจรจาคุยกันเนี่ยราคาค่าตัวของซาเน่จะอยู่ราวๆสัก 80-90 ครับเพราะว่าราคานั้นเนี่ยมันเวอร์เกินไป และด้วยเหตุผลของสถานการณ์โควิด -19 ด้วยเหตุผลของซาเน่เพิ่งจะหายเจ็บกลับมาหลังจากที่เจ็บไปหนักๆเลยตลอดเกือบๆ1ปีเนี่ยมันเลยทำให้ค่าตัวของเขาเนี่ยถูกลดลงมาครับเพียงแต่ว่าไอ้ราคาที่บอกว่าบาเยิร์นสามารถคว้าตัวได้35ล้านปอนด์เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่มันต่ำเกินไปยกเว้นว่าคุณยื่นให้กับทางเรือใบสีฟ้าเนี่ย35ล้านปอนด์แล้วคุณ มอบตัวดีๆให้กับเรือใบสีฟ้าได้พิจารณาอย่างเช่นเป็นเดวิดอาราบาแบบเนี้ย โอเคมันถึงจะคุยกันได้หน่อยแต่ถ้าเป็นเงินเพียวๆ35ล้านปอนด์ว่ามันถูกเกินไป โอเคล่ะเข้าใจว่า สัญญาของซาเน่กับทางเรือใบสีฟ้าเหลือกันแค่ปีเดียวเท่านั้นมันก็จะเป็นตัวเลขที่สามารถที่จะซื้อได้แบบไม่แพงนะครับเพียงแต่ถ้ามองถึงหลักความเป็นจริง ราคาประมาณสัก60เนี่ยกำลังสวยดูไม่น่าเกลียดนะฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วบาเยิร์นกับแมนซิตี้จะตกลงกันได้ไหมแต่ถ้าถามใจของซาเน่นะครับบอกเลยครับว่าเขาเนี่ยโอ้โหใจเข้าไปถึงบาเยิร์นไปแล้วนะฮะ มาดูเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีนี่ตกเป็นข่าวกับทางเจดอนซันโชในวันนี้เป็นการรายงานจากกาบิเอเร่มาคอตติครับเป็นนักข่าวชาวอิตาเลียนนะครับคนนี้ก็มีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นตัวท็อปหรือว่าเป็นตัวระดับ tier one ที่มีความน่าเชื่อถือได้อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่นะครับ มาคอตติบอกว่าเขาไปได้ยินมา ว่าเจดอนซันโชเนี่ยอยากจะกลับลอนดอนครับลอนดอนนี่เป็นบ้านเกิดของเขาเขาโตมาจากที่นั่นครับแม้ว่าเขาจะเคยไปเล่นในที่แมนเชสเตอร์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ทางมาคอตติเชื่อมั่นว่า เจดอนซันโชเนี่ยจะย้ายกลับมาอยู่ที่ลอนดอนและเป็นทีมไหนล่ะ อาร์เซนอลก็ไม่มีปัญญาจ่ายแน่ เช่นเดียวกันกับทางสเปอร์นะครับก็มีเพียงแค่เชลซีเชลซียังไม่ปิดโอกาสของตัวเองนะครับในการที่จะได้ตัวเจดอนซานโชครับเพียงแต่ว่าเชลซีก็ต้องยอมรับในสถานะของตัวเองว่าไม่ใช่เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวทางเจดอนซานโชไปเนี่ยก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทางโรมาโน่ก็ยังเชื่อมั่นว่าแมนยูเป็นตัวเต็งสื่อใหญ่ๆแบบระดับ ท็อปของประเทศเนี่ยต่างก็มองว่าปีศาจแดงเป็นตัวจริงครับแม้ว่า ในวันนี้ The Mirror นะครับอีกสื่อหนึ่งของอังกฤษเนี่ยซึ่งเป็นเชิง gossip เนี่ยออกมารายงานว่าแมนยูอาจจะ พับโครงการนะครับที่จะซื้อตัวเจดอนซานโชเนี่ยเอาไว้แล้วไปซื้อในช่วง สิ้นสุดฤดูกาลหน้า แล้วในขณะเดียวกันครับก็มีข่าวเหมือนกันว่าดอร์ทมุนด์อาจจะเก็บซานโชเอาไว้อีก 1 ปีนะครับรอจนกระทั่งซานโชได้เล่นในฟุตบอลยูโร 2021 นะครับ แล้วถ้าหากว่าซานโชเล่นดีค่าตัวของเขาจะแพงมากขึ้น แต่ผมก็เชื่อว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามันมีโอกาสอยู่แล้วเนี่ยแมนยูไม่น่าพลาดในการที่จะดึงตัวเจดอนซานโชครับเห็นไหมครับถ้าใครสังเกตนะครับเรื่องระหว่างซานโชกับแมนยูเนี่ย หลังๆจะเงียบลงฮะ เงียบแบบน่าตกใจ มันมองได้สองฝั่งครับก็คือแมนยูไม่เอาแล้วแต่มันมองได้อีกแบบหนึ่งครับก็คือแมนยูเนี่ยมีการดีลกันเรียบร้อย นะครับดีลกันทั้งดอร์ทมุนด์ว่าตกลงเดี๋ยวจ่ายให้แน่นอน100 ล้าน ดีลกับซานโชว่าคุณจะได้เงินระดับ 200,000 ปอนด์ต่อ week การันตีเป็นตัวจริงด้วยดีลกับเอเย่นนักเตะ มีการดีลกันเสร็จและเหลือแต่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย ไปเจอกันได้ตั้งโต๊ะเจรจากันเห็นหน้าตากันมีการเซ็นสัญญากันผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะครับเพราะว่ามันดูเงียบไปแบบ ให้ความรู้สึกได้ว่า อ่ะซานโชเนี่ยเสร็จแล้วสำหรับทางแมนยูไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหพวกบรรดาสื่อระดับ top เนี่ยเขารายงานไปแล้วนะครับว่า ซานโชอยากจะกลับมาเล่นที่ลอนดอนนะครับอยู่กับทางเชลซีแต่นี่คือกราเบียลมาคอตติไงเป็นแค่นักข่าวคนหนึ่งสายอิตาเลียนเท่านั้น นะครับดังนั้นก็ต้องฟังหูไว้หูแต่นี่ผมเอาข่าวมาเล่าสู่กันฟังและ บ่งบอกถึงความรู้สึกว่าผมคิดอย่างไรแต่ผมก็มองว่าซานโชน่าจะไปอยู่กับแมนยูนะครับเพราะว่าแมนยูนี่ก็มันการันตีแน่ๆ คุณเป็นตัวจริงอ่ะปีกขวานี่คุณไม่มีคู่แข่งเลยนะครับสำหรับซานโชแล้ว อยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยการได้เล่นกับบรูโน่แฟร์นันด์ปอลป็อกบาแรชฟอร์ดมักซิเอลน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ซานโชเนี่ยมีแรงดึงดูดที่จะไปเล่นที่ทางโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับที่ตกเป็นข่าวในวันนี้ของทางเชลซีครับก็คือเรื่องของจอร์จินโญ่นะครับจอร์จินโญ่เนี่ย ตกเป็นข่าวกับทางยูเวนตุสครับ แต่นี่คือการรายงานจาก The National นะครับสื่อจาก UAE รายงานว่ายูเวนตุสเนี่ยได้มีการเจรจากับทางจอร์จินโญ่แล้วก็เชลซีแล้วก็จะมีการดีลกันที่35ล้านปอนด์แล้วก็เขาบอกว่าจอร์จินโญ่เนี่ยมีความต้องการในการที่จะกลับไปร่วมงานกับทางซารี่อีกครั้งหนึ่ง ไอประเด็นของจอร์จิโญ่กับซารี่เนี่ยอันเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่านี่คือเจ้านายกับลูกน้องมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันแต่ไอประเด็นจากที่เอ้ยโหยูเว่นี่เขาจะจ่ายเพียงแค่35ล้านปอนด์เหรอแล้วเชลซีเขาจะยอมรับข้อเสนอนี้เหรอผมว่ามันถูกเกินไปหรือเปล่า เชลซีไปซื้อมานะครับจากนาโปลี57ล้านปอนด์ถ้าจะต้องขายจริงๆเนี่ยมันต้องไม่ หลุดจากราคานั้นน่ะประมาณสัก50อ่ะนะครับตอนนี้คือ35ผมว่ามันถูกเกินไป นะครับแล้วสื่อที่รายงานเป็นสื่อจาก UAE อ่ะมันก็ดูไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับมันดูไม่ค่อย make sense นะครับดังนั้นก็ฟังหูไว้หูก็แล้วกันแต่ถามว่ายูเวนตุสสนใจทาง จอร์จิโญ่ไหมสนใจแน่ครับซารี่เขาต้องการนักเตะประเภทนี้เอาไว้ครอบครองอยู่กับทีมอยู่แล้วนะครับ มาถึงแมนยูกันบ้างนะครับแมนยูมีข่าวเรื่องโอเดนอิกาโลครับ ตามข่าวล่าสุดนะครับคือปีศาจแดงเนี่ยอยากจะได้ตัวอิกาโลเซ็นสัญญาแบบระยะสั้นอีกนิดหนึ่งคือสัญญาเนี่ยของเขาเนี่ยจะหมด เดือนพฤษภาคมนะฮะ31 พฤษภาคมเนี่ยคือวันสุดท้ายแล้วก็อยากจะขยายสัญญาไปเพื่อที่จะให้เล่น ในช่วงท้ายของฤดูกาลนี้นะครับที่จะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้ตามข่าวนะ แต่มันก็มีการวิเคราะห์นะครับว่า บางทีแมนยูอาจจะไม่ได้ต้องการอิกาโลแล้ว เพราะมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาแล้ว ไอตอนที่แรชฟอร์ดเนี่ยเจ็บไปเนี่ย แมนยูเลยต้องการกองหน้าคนใหม่มาเสริมแล้วก็ไปได้ตัวอิกาโลเข้ามาแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับยิงไป4ประตูนะครับจาก8นัดภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนนาร์โซชาครับแต่แรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาแล้วฟิตสมบูรณ์แล้ว ก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะไปขยายสัญญากับทางอิกาโลหรือเปล่านี่คือมีอีกหนึ่งเสียงที่ตั้งคำถามขึ้นมา แล้วในขณะเดียวกันครับเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งก็พร้อมในการที่จะรับบทบาทกองหน้าอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเราอาจจะ ไม่ได้เห็นอิกาโลกลับมาสวมเสื้อทางปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับและในขณะเดียวกันทางสโมสรต้นสังกัดเนี่ยอย่างเซี่ยงไฮ้เซินหัวก็เงียบนะฮะคือเหมือนกับว่าไม่อยากจะปล่อยไปแล้วนะครับดังนั้นก็อาจจะไม่ได้เห็นอิกาโลมาเล่นกับทางปีศาจแดงก็เป็นได้นะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับของทางแมนยู ก็ถูกเชื่อมโยงกับทางเอเวอร์ตันด้วยนะฮะ เป็นประเด็นจากที่ว่าตอนนี้มันมีข่าวจากทางฝั่งของ Corriere dello Sport ครับสื่ออิตาลีบวกกับ ESPN นะครับในเวอร์ชั่นเม็กซิโกเนี่ย เขาก็รายงานนะครับว่าตอนนี้ทั้งแมนยูและเอเวอร์ตันกำลังแข่งขันกันที่จะล่าลายเซ็นเออร์วิงโลซาโน่ครับปีกกึ่งกองหน้าของทางนาโปลี เออร์วิงโลซาโน่นะครับเพิ่งจะย้ายไปอยู่กับทางนาโปลีได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับแล้วก็ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเส้นทางของเขา กับนาโปลีกับในเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับเขามีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวมันเลยทำให้ก็มีข่าวว่าเออร์วิงโลซาโน่อยากจะย้ายออกจากทางนาโปลีครับ แล้วก็เป้าหมายของเขาจะอยู่ที่เวทีพรีเมียร์ลีกครับแล้วตอนนี้มันมีข่าวว่าแมนยูแล้วก็เอเวอร์ตันให้ความสนใจ ผมก็งงว่าเอ๊ะ แมนยูจะไปสนใจเออร์วิงโลซาโนทำไมครับเพราะว่าเออร์วิงโลซาโนเนี่ยตำแหน่งถนัดที่สุดคือปีกซ้ายแต่เขาถนัดขวานะแต่ก็สามารถที่จะโยกไปเล่น กองหน้าก็ได้หรือแมนยูวางเป้าและใช้โลซาโนเป็นปีกซ้ายและ มักซิยาลกับแรชฟอร์ดเป็นกองหน้าตัวเป้าและไม่ซื้อกองหน้าตัวเป้าอันนี้มันก็ดูจะแปลกๆเหมือนกันเพราะเอาจริงๆเนี่ยโอ้โหคุณจะไป drop ใครล่ะมักซิยาลหรือแรชฟอร์ดในกรณีที่ว่าคุณจะไม่ซื้อเพิ่มนะ มันสามารถเล่นได้ไงมักซิยาลเป็นกองหน้าตัวเป้าแรชฟอร์ดเป็นปีกซ้ายมันก็เพียงพอและมีแดเนียลเจมส์เป็นตัว backup ด้านขวาก็ได้มีเจดอนซานโชตรงกลางก็มีบรูโน่แฟร์นันด์สถูกต้องไหมครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้มันมีข่าวกับเอเวอร์ตันหนักๆเลยสำหรับในเคสของโลซาโนเพราะว่าอะไรคาร์โล เอนเชลอตติครับเป็นคนที่ซื้อโลซาโนมาร่วมทีม แต่หลังจากที่อันเชลอตตินะครับไม่ได้อยู่กับนาโปลีและเป็นทางด้านเจเนโร กัตตูโซเนี่ยชีวิตของโลซาโนก็เปลี่ยนไป อันเชลอตตินะครับต้องการปีกตัวใหม่เหมือนกันแล้วก็มองไปที่เออร์วิงโลซาโนด้วยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณสัก25ล้านปอนด์เท่านั้น ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลครับ แล้วโลซาโนนี่เก่งนะฮะไม่ใช่ไม่เก่งนะครับโดดเด่นเรื่องของความเร็ว ความคล่องตัวนะครับสามารถที่จะฉีก กองหลังฝั่งตรงข้ามแบบเป็นชิ้นๆได้เลย สไตล์เนี่ยคล้ายๆกับเอเดนอาซานะครับเล่นทางฝั่งซ้ายชอบตัดมาเข้ากลางแล้วก็ยิงประตูนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจสำหรับในเคสของเออร์วิงโลซาโนถ้าเอเวอร์ตันได้ไปนี่ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธหนักให้กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินโดยทันทีครับ มีข่าวของสเปอร์ครับเป็นรายงานจากทางเมโทร บอกว่าสเปอร์เนี่ยเป็นตัวเต็งแล้วนะครับที่จะได้ตัวโตมัสเมอร์นิเยครับเป็นฟูลแบ็กสารพัดประโยชน์ของทางเปเชที่จะสามารถย้ายฟรีได้ โตมัสเมอร์นิเยครับหน่วยก้านดีเล่นได้ทั้งแบ็คขวาฟูลแบ็กขยับมาตรงกลางก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะรับหน้าที่ริมเส้นเป็นผู้เล่นที่วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไม่มีหมดเล่นดีๆทั้งเกมรับและเกมรุกประสบการณ์เพียบเลยอายุ 28 ปีผ่านศึกมาแล้วหลายสงครามนะครับทั้งตัวในลีกและตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วมูรินโญ่ชื่นชอบด้วยนะฮะในเคสของโตมามูริเยและเชื่อว่าน่าจะเป็นแบ็คขวาให้กับทีมได้ในซีซั่นต่อไปเพราะเขาไม่มั่นใจในเคสของแซดโอริเย่และก็ดาวรุ่งของทีมครับ อันนี้จับตาด้วยดีครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่สเปอร์จะได้ตัวโตมามูริเยครับแบบฟรีๆและได้ของดีด้วย ขยับมาที่อาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลยืนยันแล้วนะครับว่าจะขายเปียร์เอเมริกโอบาเมยองครับนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้า บอกว่าเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปรั้งตัวนักเตะถ้า นักเตะคนไหนไม่มีใจเชิญไปได้ทันที และถ้าต้องไปออกแรงโน้มน้าวนักเตะคนคนนั้นให้อยู่ต่อเนี่ย เขาบอกว่าสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยจะรู้สึกว่าถอยหลังลงคลองนะครับคือไม่มีความก้าวหน้าเป็นการง้อนักเตะที่ไม่มีใจอยู่กับทีมครับเขาบอกว่าเขาไม่เอาละใครอยากได้โอบาเมยองเชิญมาเลยแล้วพร้อมที่จะปล่อยทันทีครับ ปืนใหญ่ยังมีข่าวดีด้วยนะครับคือมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าตัวเลเวนกูซาว่านะครับซึ่งเป็นแบ็กซ้ายตัวเก่งเลยของเปเชที่จะย้ายฟรีอีกด้วยนะฮะ แล้วแบ็กซ้ายของปืนใหญ่ก็มีปัญหาเชียนี่ ไม่ฟิต เซียดคูลาซินัชยังเชื่อมั่นไม่ได้เต็มร้อย อาจจะมีเพียงแค่บูกโยซาก้าแต่เจ้าหนูคนนี้ก็ยังไม่การันตีว่าจะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้น การได้ตัวคูซาวาอาจจะเป็นผลดีเพราะมีประสบการณ์สูงมาก และได้มาฟรีด้วยเข้าทางอาร์เซนอลเลยฮะไม่ต้องใช้เงินด้วยฮะใช้เพียงแค่เปย์เรื่องของค่าเหนื่อยพอ ปิดท้ายเรื่องของนิวคาสเซิลครับ นิวคาสเซิลน่าจะทำให้แฟนๆนะครับโอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่เลยเพราะล่าสุด Sky Sport ครับสื่อใหญ่ของเมืองผู้ดีเนี่ยรายงานเลยนะครับว่าตอนนี้นิวคาสเซิลล็อกเป้าแล้วนะครับถ้าหากว่าเทคโอเวอร์เสร็จเมื่อไหร่นิวคาสเซิลเดินหน้าเจรจาซื้อตัวคาลิดูคูลิบารีทันที แล้วก็พร้อมเลยนะครับในการที่จะยื่นข้อเสนอไปให้กับทางนาโปลีครับราคา 80 ล้านยูโรเพราะนิวคาสเซิลมองว่าน่าจะทำให้ แผงรับของนิวคาสเซิลเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันครับก็มีอีกหนึ่งสื่อครับจาก 90 Minutes บอกว่ากลุ่มทุนซาอุเนี่ยยังไม่ได้ต้องการที่จะใช้เงินแบบโอ้โหหลัก 80 ล้านยูโร 90 ล้านยูโรนะครับในการคว้าตัวนักเตะคนใดคนหนึ่งแต่อยากจะได้ของดีราคาถูกเล็งเป้าไปที่ทางคริส สมอลลิง กองหลังของแมนยูไนเต็ดนะครับที่สามารถย้ายทีมได้ในราคาเพียงแค่ 30 ล้านยูโร ถ้าคุณเป็นแฟนนิวคาสเซิลครับคุณจะเลือกใครลองเลือกมานะฮะคูลิบารี่ 80 ล้านยูโรคริส สมอลลิง 30 ล้านยูโร อายุใกล้เคียงกันแต่ฝีเท้าความสามารถเนี่ยลองคิดดูครับว่าใครควรจะได้เล่นกับทางนิวคาสเซิลถ้าหากว่ามีการเทคโอเวอร์เสร็จจริงๆนะครับ นั่นก็ทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะขอบคุณที่อยู่รับฟังกันแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเหมือนเช่นเคยครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้กราบขอบคุณอย่างสูงครับ